See us in the club, we'll be acting real nice. If you see us on the floor, you'll be watching all night. We ain't here to hurt nobody.
สวัสดีครับผม KRAROz นะครับ อยู่ใน Minecraft ชีวิตรอด 1.19.4 EP ที่เท่าไหร่วะ 17 มั้ง ใช่ไหมวะแป๊บนึงนะครับ EP เท่าไหร่ช่างมันเถอะ ดูหน้าคลิปเอาจำไม่ได้เหมือนกัน ครับแป๊บนึงไม่ได้ยินเสียงเกม โอเค ซึ่ง EP นี้จะทำอะไรนะครับ หลังจาก EP ที่แล้ว ได้ไปทำการถล่ม เขาเรียกว่าอะไรไปตีมังกรมาแล้วนะครับ EP นี้เราจะไปทำฟาร์มEnderman กันนะครับ ไว้ปั๊มเลเวล ครับซึ่งเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์แป๊บนึงเดี๋ยวเสียงเกมดัง โอเคอันดับแรกเตรียมบล็อกก่อนเอาไปเยอะๆเลย ได้ใช้เยอะแน่นอน เตรียมบล็อกเสร็จก็จะมีรางรถไฟ แล้วก็ รถไฟธรรมดา มีไหมเหมือนจะไม่มีนะเดี๋ยวครับแป๊บนึง รถไฟต้องมีรถไฟด้วย รถไฟโอเค จากนั้นก็เอาอะไรอีก hopper ใช่ hopper เฮ้บ้านเรามีแค่นี้เองเหรอ hopper เหล็กมา ไม้ด้วย ทำกล่อง ผมจะทำเยอะๆเลยนะเผื่ออนาคตได้ใช้จะได้ไม่ต้องทำอีก ปึ๊บโอเค9อันน่าจะเพียงพอแล้วก็ขาดกล่องอีก แล้วก็ เหล็กบ้านเราหมดแต่จำได้อยู่ว่าบ้านเรามีเหล็กอยู่เหล็กอยู่น่าอยู่ตรงข้างหลังบ้าน นี่ไงมีเหล็กอยู่โอเค เอาเหล็กมา นึงทำไม resource pack มันแปลกๆครับผมเอา resource pack ใส่แป๊บนึง ใครอยากรู้ว่าใช้อะไรบ้างก็ stop คลิปแล้วก็โหลดเอานะครับ มาเดี๋ยวพร้อมที่จะไปลุยกันแล้วมั้ง นึงจะทำอะไรวะอ๋อกล่อง hopper โอเค เหลือไว้2กล่องนะไว้เราไปวางที่นู่นด้วย มาเราน่าจะพร้อมไปกันแล้วนะเดี๋ยวไปกันเลยดีกว่า ซึ่งไอ้ฟาร์ม Enderman เนี่ยทำไม่ยากนะครับทำง่ายๆเดี๋ยวทำให้ดู ผมยังไม่ได้ไปหาน้ำแข็งเลยนะเพราะว่าถ้ามีน้ำแข็งเนี่ยเราจะเดินทางในนรกได้ไวกว่าเดิม ก็จะใช้เรือเดินทางได้นะถ้าเรามีน้ำแข็งตอนนี้น้ำแข็งผมยังไม่มี ก็ต้องรอไปก่อน คือจะไม่ได้ออกไปสำรวจแบบอะไรเลยนะครับก็ทุกอย่างก็ยังมีเท่าเดิมเหมือนเดิมแหละ แล้วก็ช่วงนี้ก็ปิดเทอมแล้วนะผมกลับมาลงผมจะมาลงคลิปบ่อยๆแล้วว่าปิดเทอมแล้วเวลามันมีเยอะนะครับไม่เหมือนตอนเปิดเทอม ตอนนี้ปิดเทอมแล้วก็ ลงคลิปทุกวันแน่นอนยาวๆครับยันเปิดเทอมนั่นแหละ โอเคขอโทษที่หายไปนานนะไปติดเกม fivem แล้วผมมี stream fivem ช่วง2 ทุ่มนะ เผื่อคนใครว่างก็มาดูหน่อย มา ไปกันเลย ผมได้เอาท็อตมาไหมเอาท็อตมาอยู่เนาะโอเค คือเดี๋ยวค่อยมาทำทางขึ้นใหม่ให้มันดีๆกว่านี้ ทีนี้ต้องก้มหน้าไว้อย่าให้โดน Enderman แป๊บนึงทำไมเสียง monster มันดัง อ่ะ ประมาณนี้อะไรอีก ambient ปิดโอเค เดี๋ยวผมขอไปเอาไข่ Enderman ก่อนแป๊บนึง ไม่ใช่ไข่ Enderman ไข่ตัวนี้ ปึ๊บ โอเค จากนั้นวิธีเอาก็จะขุดไป2บล็อก นะครับแล้วก็เอาทอดวางแล้วก็ขุดตรงนี้มา นี่แล้วก็ได้ไข่มันกลับบ้านแล้ว จากนั้นทำไงเราก็ต้องเลือกทางหนึ่งนะครับผมจะเอาทางนี้แล้วกันครับหนึ่งก้มหน้าก่อนต่อยื่นออกไป200บล็อก นะ คือถ้าตกก็ซวยนะครับแค่นั้นเอง คือเราต้องต่อไปจนกว่าจะมองไม่เห็นไอ้พวกนั้นนะครับเดี๋ยวเอาสักเหลือ30คือนี่ก็กะกะเอาเลยนะครับประมาณเนี้ย อ่ะ2ชุด2ชุดครึ่ง เราก็จะมองไม่เห็นแล้วนะครับประมาณนั้น โอเคจากนั้นก็ทำสร้างพื้นขึ้นมา โอเคสร้างพื้นให้เรายืนได้ โอเคได้ประมาณนี้จากนั้นผมก็จะ ทำการวางกล่อง โอเควางประมาณนี้เอาเฮ้ยไม่เชื่อมกัน เฮ้ยเดี๋ยว วางประมาณนี้นะครับแล้วก็ อยากให้มันอยู่ตรงกลางทางพอดีอ่ะ แสดงว่าเราก็ต้องต่อมาอีก1โอเค แล้วฝั่งนี้ก็ต่อเพิ่มอีก1โอเคประมาณนี้ จากนั้นก็วาง hopper ไปเลย1 2 3โอเค ผมอยากให้ Endermite อยู่ตรงกลางเอา Endermite อยู่ประมาณนี้แล้วกันนะตรงกลาง2ช่องนี้ โอเค จากนั้นก็ เราจะทำการต่อขึ้นไป เป็นหนึ่งครับกล่องก่อน เราใช้ slab ด้วยนะครับ slab เหมือน hopper เรามันแต่ hopper เราหมดแค่เนี้ย เนี่ย1 2ใช่ไหม1 2ปึ๊บ แค่เอาประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวค่อยขยายในอนาคต จากนั้นผมก็จะต่อขึ้นไป ทั้งหมด43บล็อกนะครับ โอเคเดี๋ยว มาเพื่อไม่ต้องนับเลขเราเอาใส่ช่องนี้เลย เพราะ43ใน Enderman จะเหลือเลือดประมาณหลอดเดียวนะครับ แต่ถ้าใครอยากเอาตายเลยเน้นแต่ Ender Pearl ก็44ก็ได้แต่43ผมอยากได้เลเวลด้วยไง ครับถ้าแบบนี้มันก็ Enderman ก็จะไม่ตายแล้วก็จะได้เลเวลด้วยนะครับไปต่อขึ้นไป43บล็อก ไปเดี๋ยว เดี๋ยวเราวาง slab ก่อน โอเค อ่ะ ก็ต่อกรอบอย่างนี้ เรียกปอกไปนะถ้าวาง slab นี้บล็อกที่43คือเรานับจากบล็อกนี้นะครับบล็อกนี้ ขึ้นไปเลย43เดี๋ยวถ้ากูวางนี้กูจะลงยังไงล่ะ ผมว่าอุปกรณ์จะไม่พร้อมนะเดี๋ยวผมขอกลับบ้านไปเอาของเพิ่มแป๊บนึงนะเดี๋ยวกลับมาอีกทีนะครับโอเคผมกลับมาแล้วอ่ะตอนนี้ผมก็กลับไปเอาถังน้ำมานะครับถ้ามีถังน้ำ ยังไงก็ตายแล้วผมก็ต่อทางตรงนี้เพิ่มแล้วนะครับให้มัน4ช่องแล้วไปเดี๋ยวขึ้นไปเลยนะ43บล็อก คือเป็นฟาร์มที่ไม่ต้องใช้วงจรนะครับก็ไม่เปลือง redstone นะครับก็ถือว่าเป็นฟาร์มที่ดีอยู่ โอเคตอนนี้เกิดปัญหาแล้วนะครับบล็อกหมด เฮ้ยต้องกลับบ้านอีกแล้วใช่ไหม นี่กับปัญหาบล็อกหมดนะครับ
2,000 years later.
โอ้คุณเสียวตกจริงเลยตอนวาร์ปมาเนี่ยเดี๋ยวค่อยทำฮะทำให้มันดีๆกว่านี้ แป๊บนึงนะขอหาที่ทำแป๊บนึง เพราะเราจะต้องฟาร์ม Enderman Enderman สูง3บล็อกใช่ไหม โอเค ประมาณนี้น่าจะโอเค เอ้ยเอ้ยเฮียเฮียเฮีย เนี่ยวิธีฟาร์ม Ender Pearl ขอให้มันใหญ่กว่านี้แป๊บหนึ่ง ไม่งั้นมันอันตราย มาแล้วก็มองหน้ามันเลย มากันให้หมดมากันให้หมด มากันให้หมดมาเอา Ender Pearl มาให้กูมา ขอฟาร์มสักแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีโอเคตอนนี้ก็ครบแล้วมาน่าจะพร้อมไปกันแล้วนะเดี๋ยวไปกันเลย มาเดี๋ยวไปสร้างให้เสร็จ แต่อยู่ทางไหนวะจำไม่ได้ ทางไหนวะ หนึ่งตกก้มหน้า โอเคทางนี้ทางซ้าย โอเค จากนั้นก็จะขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวมันลำบากตอนขึ้นนี่แหละ จะทำอย่างนี้ทำไมช้า ก็ต่อขึ้นไปเลย มาใกล้จะเสร็จแล้วมา อีกชั้นเดียว โอเคจากนั้นก็จะต่อออกไป8บล็อกนะครับนับจากอันนี้เป็น1นะ2 3 4 5 6 7 8โอเค เดี๋ยวเราทำที่ใส่ Endermite ก่อนเลยนะครับก็จะต่อขึ้นมาอย่างนี้ โอเค เป็นหนึ่งขอต่อเราต้องต่อปิดไว้ก่อนนะเดี๋ยวพวก Enderman มันเกิดแล้วมันจะวิ่งมานะครับ ต่อปิดไว้ก่อน โอเค จากนั้นก็จะวางรางรถไฟ วางไป2รางนี้ แล้วก็วางไมค์คาร์ดนะครับ วางรถราง จากนั้นก็ปา Ender Pearl ไปจนกว่ามันจะเกิด อ้าว เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ฟุกจัด ปาทีเดียวเกิดเลย เนี่ย หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ Endermite โอเค เดี๋ยวเราก็ขอปิดมันไว้ก่อนนะครับ ยังไม่ถึงเวลาที่ต้องใช้งานมัน โอเค โชคดีนะ โชคดีเกิน ปาปุ๊บเกิดเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 อ่ะ มานี้ มาต่อมาเลย เราทำทุกฝั่งให้เป็น8บล็อกนะครับ มันจะพอดีสุดแล้ว โอเค ตอนนี้ครบแล้วนะครับ จากนั้นพอครบแล้วเราจะต่อมาอีกบล็อกหนึ่งนะ เพื่อทำเป็นกำแพง ครับ นี่ทำเป็นกำแพงอ้อมอย่างนี้เลย เพราะให้ไม่ให้ Enderman เวลาเกิดข้างบนเนี่ยมันตกลงไปข้างล่าง เราเลยต้องทำกำแพงอ้อมไว้ด้วย เรียบร้อยเสร็จแล้วนะฟาร์ม Enderman ก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้แหละนะครับ โอเค จากนั้นก็จะมา ทุบ ขอบขอบออกนะ ให้ Endermite มัน ได้แบบโชว์ตัว เพราะนั้น เพราะว่า Enderman เนี่ยมันไม่ชอบ Endermite นะครับ ผมก็ไม่รู้ทำไมมันถึงไม่ชอบเหมือนกัน เดี๋ยวนี้ก็ทุบออกเลย เหมือนจะทำสูงไม่พอ น่าจะต้องทำสูงอีกบล็อกหนึ่ง เป็นหนึ่ง รื้อก่อน เป็นหนึ่ง เอาอีกซ่อมก่อน ผมว่า Enderman มันตีร่วงได้ น่าจะทำสูงไม่พอ แก้ แป๊บนึง เหมือนมันจะสูงไม่พอนะ ต้องทำสูงสัก2บล็อกประมาณนี้ ไม่งั้นกลัว Enderman มันจะตี Endermite โดนนะ โอเค จากนั้นก็วาง รถราง ปึ๊บ อย่างนี้ แล้วก็ไปจนกว่าจะเกิด 4 โอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ย รอบนี้เกิดยากว่ะ เฮ้ย ทำไมรอบนี้มันเกิดยากวะ ตาย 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 กูจะตาย เดี๋ยวรอเลือดรีแป๊บหนึ่ง เฮ้ย รอบนี้เกิดยากว่ะ รอบนี้เกิดยาก เฮ้ย เกิดง่ายๆหน่อยดิ รอเลือดรีแป๊บหนึ่งนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันตาย เออ เกิดแล้ว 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 อันนี้ทุบออก โอเค มานี่ก็เราก็ทุบออกเลยนะฮะ โอเคทุบออกเลย คือรถไฟมันไม่ตกแน่นอนนะมั่นใจ แต่ทั้งที่ดีให้ทุบรางออกด้วยแต่มันจะทุบได้ปะเป็นหนึ่งขอดูก่อน ผมไม่ต้องหรอกผมว่าปล่อยไปอย่างนี้แหละ อยากเรียบร้อยฟาร์ม Enderman ของเรา เสร็จเรียบร้อย เห็นไหมมาแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว คือ Enderman ตีไม่โดนแน่นอนนะระยะตีมันสองเอาเฮ้ย มึงหลุดมาได้ไง มันก็จะมีหลุดออกมาบ้างนะนิดๆหน่อยๆขอต่อนี่อ้อมไว้ก่อน คือวิธีทำให้มันแบบมันไม่เกิดข้างล่างนะคือ เราต้องวางน้ำไว้รอบๆนะมันจะไม่เกิดข้างล่าง แต่ผมไม่ได้เตรียมน้ำมาเดี๋ยวเราเอาไว้ EP หน้าแล้วกันนะเราจะมาทำตกแต่งฟาร์ม EP นี้ก็ทำแค่นี้ไปก่อน ผมว่าผมพลาดอะผมน่าจะสร้างกว้างเกินมันตีไม่ถึง เดี๋ยวก็มีตีถึงบ้างตีไม่ถึงก็ช่างมัน นะขี้เกียจแก้แล้วนะครับก็ขี้เกียจแก้มันน่าจะสร้างแบบกว้างเกินไป ถ้ามันตีไม่ถึงนะมือไม่ถึงเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันอัดกันมันก็ถึงเองแหละ สรุปเลยฟาร์มนี้ใช้งานได้นะครับโอเคก็เอาว่าสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับไปชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ